ผัดมะเขือยาวนะครับ หาปุ่มไม่เจอ คือมันจะมีให้เอาออกเนี่ยแต่ ยังไม่เป็นไง
ต้องมีดิ
ต้องมี
นะเราตัดเสียงต้องตัดได้เลย
ใช่ ใส่พริกตามไป1ช้อนโต๊ะนะครับ
เต้าเจี้ยวภูเขาทอง น้ำมันหอย
มีเต้าเจี้ยวภูเขาทอง ภูเขาทองน้ำมันหอย ก็ เต้าเจี้ยว สัก1ช้อนโต๊ะ ภูเขาทองก็4ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยก็4ช้อนโต๊ะนะ น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะ ชูรส1ช้อนชา
น้ำนิดหน่อย
น้ำนิดหน่อย
เร่งไฟ
ลงไป เร่งเลย ใส่มะเขือยาวไปที่เราหั่นแล้ว3 โลได้นะพี่กันนะ
ได้ ปิดฝา
ปิดฝาไป อบไว้ เหมือนอบซาวน่า เมื่อกี้เราก็ใส่ ซีอิ๊วหวานไปสัก1ช้อนโต๊ะนะ
สีเพิ่มสีสันเลยเพิ่มสีสัน
คนหน่อยแล้วก็อบให้มะเขือมันนุ่มอันนี้ก็เริ่มสุกแล้ว
รอ
ชิมลองดู ใช้ได้ใช้ได้
หวานไป
ใส่เกลือ ครึ่งซอง ก็ เดี๋ยวทีนี้เราก็ใส่โหระพานะครับใส่ทีหลังสุด โหระพามันสุกง่าย
เรียบร้อย
ใส่ถาดได้ จัดไป